เออเอาอันนี้กับพี่น้องสินี่
เออนี่กับพี่น้องมึงคือกันนั่นนี่ก็ได้
พี่น้องคือกัน
เออ สวัสดีจ้า ดิฉันไอ้มอดเพชรบ้านแพงจ้า
ยายมอด
สวัสดีแม่เอาบองประอุ่น
อุ้ย
ขมาดขมอด
อ่าอ่า
อันนี้ก็ผัวฉัน
เอา ผัวบ่ได้นี่ โอ้
โอ้ยกูละว่าผู้ใด
อ่า แม่ยัง
เราซื้ออวน
เนี่ย
เออ
โอ้พ่อใหญ่อ้วน
แม่น
เออเอาเปียงแล้วก็ซื้อพ่อใหญ่อ้วนเอา
ก็สิอวนอัวอยู่หน้าห้านนี่แหละเบิดขึ้น <laughs> โอ้ยยายมาหาผัว
มาหาผัว
แม่น
โอ้มีผัวอยู่นี่อยู่บ้านขวาเขานี่
เอา มีตำแหน่งตัวเด้อผัวข่อย
ผัวเจ้ามีตำแหน่งพุทธิ
เออ
โอ้เป็นคนมีหน้ามีตาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
เมื่อนี้กูขับรถมากูตั้ง จี พี เอส อยู่นี่มันบ่ขึ้นหลงไปพุ่นละบ้านผัวกูบ่เลย
บ้านไหนบ้านผัวเจ้า
กำนันพูดผัวลี่นี่แหละ
โอ้
เห็นว่าที่ทำการผู้กำนันมาสั่น
เออคุณนายตัวนี้
กำนันกำนัน
กำนัน
เออ
เออเป็นคุณนายกำนัน
แม่น
แล้วไผบ้านเนี่ย
มึงไปรักเล็กน้อยมาแต่ไทยมอน
สุดท้ายได้ตั้งเทศบาลเทศบาลทุ่งกุลา
เจ้
เออ
มันเป็นตาอ้อมแถ่อ้อมใช่ปีเนาะ
เอา ไปเป็นว่าที่อ้อมลูกคนยังไงเดี๋ยวนี้ เด็กหน่อยมีแต่สิอ้อม
เออ
เออเออเออ
วิ่งว่าว จ้า
อ๋อ
เดี๋ยวเผารับเด้อ
อ๋อเป็นเมียกำนัน
แม่นเป็นเมียกำนัน้
โอ บ่เป็นคน
ห้าลังเทื่อกูก็มาติดกับผู้ใหญ่หัดคือกันนี่
ฮะ
ผู้ผู้ใหญ่หัดสุขสบายห้าลังเทื่อก็กิ๊กกัน
กับเจ้าเนี่ย
เฮ้ย
เราเป็นคนจังสั้นอยู่ดี
เวลากำนันไปประชุมกูก็กิ๊กกับกำนันผู้ใหญ่นี่แหละ
ไอ้ถามเนี่ย
นะ
กำนันเจ้าสปอร์ตบ่
สปอร์ตว่า
ดี
คือจังไรเราก็ย่างมา เราเป็นห่วงแม่เราอยู่
เอาดี
เออยายมาแต่โคราช
อ๋อมาจากโคราช
เออ
เออ
ครับตะกี้ขับรถเองได้ยาย
ขับรถเอง
เดี๋ยวนี้บ่ไหวแล้วขับบ่ไหว
อ๋อไปยังมาเนี่ย
ขับไหวอยู่แต่ว่ามันรำคาญตำรวจ
เอาไปรับคาดเพื่อนเห็นหยังตำรวจเพิ่น
ตำรวจตำรวจตั้งด่าน
โอ้มันก็เป็นธรรมดา
ตั้งก็บ่ตั้งซื่อๆเอิญกูกินเหล้าพร้อม
โอ้ บ่มีดอกหาเอาอะไร
นี่
โอ้ยตำรวจในสิภาพประชาชนกินเราเดียวเนี่ย
พอขับรถมาเปิดพอดด่านปั๊บ
อ่ะ
สวัสดีครับคุณยาย
อ่า
ดื่มเหล้าไหม กูก็เลยมาสักกักก็ดีสนะ
พวกน่ะ อันเพิ่นถามจังสั้นอันเพิ่นเป็นห่วง
เป็นห่วง
เพิ่นบ่อยากให้เมาหรอกครับ
นี่
เออ
เออแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ตอนตอนขับรถเองสิเมาสู้ฟัง
เออเออ
มันก็หลายอย่างเนาะ
หลายอย่างแล้วเนี่ย
ทางเธอไปจอดปั๊มน้ำมันจะสิกับบ่มีหมองจอดได้ปั๊มน้ำมัน
เออ
เขาเฮ็ดเป็นช่องเป็นช่องไว้เต็มเบิด
เออ คนเขาหลายเด้
ปวดท้องก็ปวดสิเข้าห้องน้ำ
เออเฮ็ดจังได
หาหมองจอดบ่ได้มีอยู่หมองเดียว
มองใน
หมองคนพิการ
ห้วย
กูก็เข้าไปสูบอยู่หันแหละ
สูบของคนพิการน่ะ
สูบแล้วแล้วกูก็ย่านเขาว่ากูเนาะ
เออเออ
เปิดประตูรถลงมากูก็ทำท่าจังสิ
โอ้สลาดครับเจ้าเนาะ
เว้ยหัวกูนะ
โอ้ว่าธรรมดาอีกอ่ะ
ว่าธรรมดาเด้
เออ
นั่นแหละเดินทางมาจากจากพุ่นบ้านนี้หลังจอดรถออกกลางของน้ำเสร็จแล้วเขาเขา
หลังจาก
เซเว่น
เอาเซเว่น
บ่คืนเลยว่าเซเว่นสิมีมอเตอร์ไซค์ขายแล้ว
โอ้ยหาว่าหามาหลายบ่มีหรอก
นี่ดี
บ่มีบ่มี
นี่
มีจังไหนเอา
เอาไปซื้อเขากองอยู่หันเอาไปให้เคาน์เตอร์เขาคิดเงินเขาถามกูอยู่
เขาถามมาเนี่ย
เวฟไหม
โอ้ย
กูก็เลยว่ายายขี่ไม่เป็นลูกขี่เป็นแต่จักรยาน
อันเขาถามว่าเวฟไหมน่ะนะอุ่นบอ
จากแล้วบ้านกูเอิญหมกหมอเนาะ
บ่สวมกันมาใหญ่นี่วะ
ยายนี่นะยุคนี้มันยุคโซเชียล
อ่าอ่า ยุคโซเชียล
เฮาสิเล่นบ่เป็นบ่ได้คันบ่นั่นสิบ่หูข่าวสาร
แมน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 
สองเดือนที่แล้วลูกหลานสมัครให้
โอ้ลูกหลานสมัครเฟซให้
เออพอสมัครแล้วแล้วยายก็หัดเคลียร์เล่นแต่ที่บัดนี้เคลียร์เฟซเล่นเคลียร์ไป
อ่าอ่า มันมวนทีนี้
เออไปเห็นหมู่เขาโพสต์ว่าอันพ่อเขาตาย
เออ
จักสิแสดงความเสียใจอยู่หม่องใด
เออ
ก็เลยไปยกนิ้วโป้ให้เขาเยี่ยม
โอ้ยนอนเจ้าอะไรเนาะกะหาโพสสติ๊กเกอร์ที่มันมีน้ำตาย่อยปอกๆกันเลยตัว
มันเฮ็ดบ่เป็นนี่แล้ว
อ๋อเห็นบ่เป็น
บัดนี้ก็เคลียร์ไปอีกได้บัด
อ่าอ่า
เคลียร์ไปก็เลยไปเห็นอันสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
รับสมัครออดิชั่นศิลปินนักร้องจำนวนมาก
โอ้
ปาด
อ่า
เนี่ยเดินทางมาเนี่ยจากจากโคราชมาเนี่ย อำเภอสุวรรณภูมิดิ
อืม
เพื่อสิ่งนี้อยาก
เพื่อสิ่งนี้สิ่งเดียว
อยากเป็นนักแสดง
ให้ถามเนี่ย
ฮะ
อันที่เจ้าว่าเจ้าเห็นเนี่ยเขาประกาศไปตั้งแต่สี่ห้าเดือนที่แล้วคนนี้
เอากูเห็นมาเศร้าไหม
แต่เจ้าหัดเล่นไหมเนาะ
เอา
โอ
แสดง้ว่ารับหมดแล้วเต็มแล้ว
รับเพิ่นโอ้ยเดี๋ยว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 อย่าว่าต่อเท่าปานนี้เสียงดีอยู่บ่เดี๋ยวนี้แม่
โอ้ยก็เอาปากมาอยู่นอนร้องเพลงกับเป็นได้เลยนี่
ร้องเพลงก็เป็น
แม่น
อยากฟังจากหน่อยหนึ่งเอา
แน่เดี๋ยวเด้
เอาจังหน่อยจังหน่อยเอาอาจารย์ คือบ่แหละ
อุ้ย
เอากะเอาไม่ยัง
ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้วเคยรักเมียแน่วแน่ ไม่แปรเปลี่ยนพัน เมื่อมาเจอเธอเก็บไปเพ้อจนใจไว้วันลงเอ่ยเรารักกัน เบ่งบานอยู่ที่กลางใจ
เสียงดีเสียงดี พอเนี่ย เศร้าความเว้ย
แล้วไม่กูไปใช้มัน
โอ้ยเนาะ
ไอ้
พี่ไหนในมือพี่
นี่กูได้เอาล่องสัน
ค่อยนี่
เอาล่องยังไง
โอ้ยเสียดายเสียง
อันคนกำลังวันไง
เสียดายเจ้าเถ่ากันยังวะ
เนี่ยมาหากูว่ากูเฒ่าจะไหน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่มีแต่คนหนุ่มคนสาว อืม
นี่กัสิบสี่กับรับหยัง
เอา สิบสี่
เออ
อายุติ
พศกูนี่ล่ะ
รับโลด
โอ้ยรับบ่ได้ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างหนังเด้
สร้างหนังเรื่องอย่างนี้
เออสร้างหนังเรื่องค่ายอ้อ
ค่ายอ้อ
แมน
ขัดจบเรื่องนี้แล้วสร้างต่ออีก
สร้างเรื่องใด
ค่ายเข่า
คือน้ำเขามาเดียว คือตอนนี้นักร้องหมอลำนี่เพิ่นเต็มหมดแล้วฤดูกาลนี้
เต็มอีกแล้ว
เออนอกจากฤดูกาลนะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นสร้างค่ายอ้อ
นี่
เพิ่นอยากได้คนเสียงใหญ่ๆเจ้าเฮ็ดเสียงใหญ่ๆเป็นบ่ เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
ว่าว่าว่าได้อยู่น่ะ
เออลองลองเบิ่งเอา
สวัสดีพี่น้องชาวชน เป็นไงสบายดีกันทุกคนป่ะ ได้ครบกันหมดยังเงินหมื่นนะได้ยัง ก็บอกแล้วให้ทำบัตรคนจนทำบัตรคนจนไม่เชื่อเดี๋ยวก็ทุ่มด้วยโพเดียม
โอ้ย เศร้าเศร้า
ลายลายลายถามยายถามยาย
โอ้ยเศร้าเนี่ย
ถามยาย
พอละ จะพาไปไปใกล้ไร
อะไร
ใกล้คุกใกล้แต่ละ
รับไปนี่
อุ้ยเอาจังแบบนี้ไหมเสียงเจ้าคืออยู่เสียงไงเสียงทุ่มดี
เนี่ย
อยากได้เห็นแบบคนโปรโมทหนังไหมก่อนก่อนสิเปิดหนังแบบไอ้นนทนั้นแบบสหมงคลแบบนี้ไหม
อ๋อ
เป็นปะ
เอ็มร้อยห้าสิบ ร่วมกับ กะทิอร่อยดี เพชรบ้านแพงโปรดักชั่น ภูมิใจเสนอ ให้เสียงภาษาไทยโดย คำมอสณลุ่มน้ำป่าอเมซอน แอฟริกาใต้ ยังมีฝูงกอริลลาอยู่ฝูงหนึ่งทำมาหากินอยู่ตามภาษาของกอริลลา ในฤดูหน้าแล้ง กอริลลากลุ่มนี้จะออกล่าหาอาหาร และก็เหลือน้อยเต็มทีสำหรับกอริลลา เพราะว่าถูกตามล่าจากเสือชีต้า
อ๋อบานนี้เนาะ
อ้าวในป่าคือมีแนวนี่
จังหวะ
กูวังเว้งเด้
เสียงนี่มันเสียงนี่ก็ต้องมีคนสนเนี่ย
มันต้องมีเสียงนกเด้
เออ
มัน อุ้ย
ผู้ใดพ่อแหลม
โอ้นึกว่าใครอ่ะ
ไม่ยัง
ที่แท้เจ้าก็คือหงอคงนั่นเองอ่ะ ทำไมหน้าตาเจ้าดูเศร้าหมองเหลือเกินเหรอเจ้าเสียบั้งไฟเหรอ
หมอคงนี่เป็นไผเด่น
ลิงเนี่ย ไปจังไหน
ยากับเงินกูตัว
บ่มีเวียกที่จังหาบโต๊ะหอบโต๊ะมาสิ เป็นบ้าเนาะ
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
ก็ประกาศเล่นนี่แหละเล่น
ภาคหน้าภาคหลังภาคหน้าภาคหลังปานกระรอกกระเดียนนะ
เอากระพากันเล่นน้ำกัน
อันนี้มันหมอลำมันเป็นภาพยนตร์
เอาเล่นกันโลดมาเล่นกันโลด
แหลมทองการแพทย์
เออ
เกิดเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง
ดนตรีมาใหม่
สิริอายุได้ เจ็ดสิบห้า ปี ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาจะเป็นคนที่รักครอบครัว รักลูกรักเมียเออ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 
มันเจ็บมันเจ็บ
อ่านประวัติหาพ่อมึงที
เนี่ย
คนมามวนมายินเนี่ยบ่ได้มาโศกมาเศร้า
ก็เล่นตลกให้เขาเบิ่งสิบ่ถือซ่าหยัง
ตลกที่บ้านประวัติแค่ไหนกูว่าเด็กเปี้ยอยู่
มึงอยากป่วย
กูว่าอยู่
มึงอยากตายมาได้ตีเดี๋ยวนี้
บ่ย่านตายหรอกมันบ่แม่นแนว
กูอ่านประวัติไว้แล้วมันดีแล้วมือมึงตายอีหลีมันจะได้ไม่ต้องอ่านแหลม
เออเออ
คันอ่านประวัติมือมึงตายเนี่ยจ้างก็ไม่ได้เผา
โอ้
คือสิบ่ได้เฝ้า
ประวัติมึงยาว
เงาย้อนหยังล่ะ
เมียมึงหลาย
โอ้
เพื่อที่จุดทูบหมดทุกคนนั่น้
เอ ย มันจะของมันสี่สิบคนพุ่นน่ะ
ว่ากูอยากให้ได้ยี่หลีสาธุให้กูได้อีหลีได้แม่สี่สิบคนเอาขี่ที่แก้มเขา
เศร้าเศร้า
เจ็ดสิบห้าปีมึงย่านตายว่า
โอ้
บ่ญาติ
จะมาเครียดมาขมยังหนาหันเอาไว้ที่
โอ้ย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 
แสดงให้ยังอาการ
อย่าผิดกัน
ปีนี้เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดนั่นมึงอยู่ได้อีกสองปี จะไปย่านตายให้ยัง
เจ็ดสิบเอ็ด
ว้าว
กูว่าสิบ่ตายเจ็ดสิบเอ็ด
มันจะตายตอนไหน
กูว่าสิตายเก้าสิบหกพอพอมึง
ไล่เขาปากกู เฮ้ย
เศร้าเลยมาเศร้าเลยมา
มึงอะนะ
อะไร
ลูกอีนุ้ย
มาตีกันในคนเมืองกู
อย่าซ่ากัน
ลูกอีนุ้ยลูกอีนุ้ย
ลูกแม่งกับเมียกูตัวนั้น
เมียจะอะไรมึงดูน้องเขาอยู่อะ
มึงกับลูกอีเตย
อย่ามาด่านะ
มา
เรียกกูมา
อุปา
มา
โอ้อุปา อะไรโอ้ยจะเป็นอะไรเนี่ย
ฟังกูอยู่ใส่
เศร้าเนี่ย
วีโอก็ได้
เศร้า เจ้าจะไปยังเราโอ้ยอย่ามาหาซ่ากันนะพ่อแหลม
จับมันไปจับมันไป
ฮะจับไปยัง
กูสินี้
โอ้ยเดี๋ยว
เมื่อหาดาลูกดาเมียหนาเวที
เมียนลูกเมียนี่เขาต้องหักต้องห่วงนี่เขาต้องแพงนี่
บ่ฮักแค่ไหนเขาอยากไปไทยกูก็พาไป
เมียเจ้านี่นะ
เที่ยวนึงมันอยากไปน้ำทะเลกูก็พาไปต่อ
ไป พาไปน้ำทะเล
วางแล้วแล้วเนี่ย
อุปาทดีดีดีเขาพ่ออบอุ่น
ไปหอดน้ำทะเลจะได้จะอยากใส่ทูพีนนักเขาวันเห็นเขาใส่
ครับ
กูก็เลยไปซื้อมาให้ใส่ชุดหนึ่ง
เออเออ
บอกว่าไปเปลี่ยนในห้องน้ำเด้อจังออกมาเถอะกูยืนถ่ายอยู่ข้างนอก
เออเออ
บัดออกมากูก็แล่นลี่ท่านแล้วกู
โอ้ไปใส่เราสิแล่นเห็นอย่างเอา
แรงนี่เห็นยัง
บ่แล่นจะไหนมันเอาทั้งหลังเลยทั้งหน้าน่ะ ฝรั่งเห็นโอ้ my god กูบ่เล่นดอกอีแหลมกูบ่เล่นนะมึง
ไปลูกอีเตย
เอา